น้าเบียร์88สวัสดีครับผมพอดีมีดราม่าอีกแล้วไม่ค่อยชอบเรื่องดราม่าเท่าไหร่มันรู้สึกว่าพาให้ชีวิตติดลบนะครับก็มีลูกค้าท่านหนึ่งเขาซื้อตัวเนี้ยด้วงเคลิ้มเนี่ยเคลิ้มด้วงเตะไปนะครับมันมีทั้งหมด5สีนะแบบนี้นะครับ5สีแบบนี้เลยนะก็สวยนะครับงานดีราคาถูกราคาแค่55 บาทเองอะดูราคาก่อนนะ55 บาทนะครับ ราคามันแค่55 บาทแล้วเขามาคอมเมนต์แบบเนี้ย อะไรนะไม่มีวิธีเกี่ยวให้เหรอครับ แล้วให้แค่2ดาวเราก็เฮ้ย ทำไมอ่ะมันยากขนาดนั้นเลยเหรอก็เข้าใจนะว่าเป็นมือใหม่อันนี้เข้าใจเลยเข้าใจทุกคนเลยนะว่ามือใหม่อาจจะเกี่ยวไม่เป็นนะครับก่อนซื้อเกี่ยวไม่เป็นเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดนะไม่ผิดทุกคนไม่ผิดครับแต่ถ้าซื้อไปแล้วเนี่ย ยังทำไม่เป็นเนี่ยอันนี้ผิด เต็มๆเลยนะทำไมครับ TikTok คุณเปิดหน้า TikTok มีช่องค้นหาคุณพิมพ์เลยวิธีเกี่ยวปลายางวิธีเกี่ยวหนอนยาง
หนอนยาง
We can.
มาดูการเกี่ยว
สอนเกี่ยว
อย่ามา
สวัสดีครับวันนี้เรา
สวัสดีครับ
นะครับ
มันเหมือนกันหมดครับเดี๋ยวผมจะเกี่ยวให้ดูนะเอาสีที่ผมชอบประมาณสีขาว มาดูสีขาวนะครับ แมวหลบก่อนมันนึกว่าเป็นอาหารมันนะสีขาวนะ เดี๋ยวดูนะครับ อ่ะนี่นะเขาให้ตัวเบ็ดมาตัวหนึ่งกับปลายางกับเหยื่อยาง2ตัวนะครับเห็นไหมเห็นร่องที่สันนี่ไหมนะครับสันตรงนี้กับสันข้างล่างนี้นะไอ้รูข้างล่างเนี้ยไว้ข้างล่างนะครับไอ้รูยาวเนี่ยไว้ข้างบนนะครับวิธีเกี่ยวแทงเข้าไปตรงนี้ นะ แทงเข้าไปตรงนี้นะครับ เกี่ยวเข้าไปแบบนี้ นะกะระยะนิดนึงแล้วก็แทงให้ทะลุแบบนี้นะครับ อ่ะ พอทะลุแล้วเนี่ย นะดึงมานี่เลยครับดึงมา ดึงมาดึงมาแบบนี้ นะ เห็นไหม ดึงมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดูเลยเนี่ยว่าตัวเบ็ดมันทาบที่ตรงไหนประมาณนี้ใช่ไหมเราก็เบ็ดแทงครับ แทง แทง แทงขึ้นมาให้ทะลุเลยก็ได้นะ แทงขึ้นมาแทงตรงๆนะแทงพยายามแทงให้ตรงๆนะครับ แทงให้มันทะลุเลยก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมเห็นตัวเบ็ดไหม นะครับ แทงให้มันทะลุหรือจะแทงไม่ทะลุก็ได้นะ เห็นไหมเนี่ยแทงไม่ทะลุก็คือซ่อนตัวเบ็ดนะเดี๋ยวดูวิธีแทงให้ทะลุนะ เดี๋ยวแทงให้ทะลุให้ดูนะครับ แทงขึ้นมาปั๊บ นี่นะแทงมันทะลุเลยนะครับไม่ต้องไปใส่ใจเพราะว่าเนี่ยมันมีร่องอยู่แล้วนะครับร่องนี้มันเอาไว้ซ่อนตัวเบ็ดอยู่แล้วนะซ่อนตัวเบ็ดแบบนี้ดึงขึ้นมานะครับมันก็ซ่อนแล้วนะ โดนต้นไม้โดนอะไรเนี่ยมันก็ไม่ติดแล้วโดนผักบุ้งโดนอะไรนะขาก็ตีน้ำไปปอแปะปอแปะนะครับ ก็เข้าใจนะว่าเป็นมือใหม่นะครับเข้าใจนะครับแต่ว่า คุณแค่คุณบอกเราว่านะมีวิธีเกี่ยวไหมครับทำให้ดูหน่อยได้ไหมได้ครับก่อนที่คุณจะรีวิวให้เราไม่ดีแบบนี้นะครับก็เข้าใจมือใหม่ทุกคนแหละนะ เหมือนเดิมครับคำเดิมเลย ก่อนซื้อไม่รู้ไม่ผิดแต่ถ้าซื้อไปแล้วยังไม่รู้อยู่นั่นคือเรื่องที่ผิดครับ มันมีวิธีเยอะแยะ Google เข้าไปเลย ครับฝากไว้ด้วยครับผม